ก็เมื่อเสร็จสิ้นพิธีการก็ขอให้เดินทางกลับกันโดยสวัสดิภาพนะคะมีความสุขกันมากๆทั้งเจ้าภาพและก็แขกทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเอาเพลงอะไรดีเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ครับก็ขอขอบคุณท่านสจอุปนีนพประมดีนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนท่านสจเมียนนพประดีของเรา ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ กล่าวขอบคุณก็ขอเรียนเชิญทางคุณพ่อ คุณพ่อเจ้าบ่าวก่อนเลยกล่าวอะไรสักหน่อย คุณพ่อครับ
ขอบคุณครับแขกผู้มีเกียรติที่มาในงาน มงคลสมรสของลูกชายขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ กลัวจะน้อยหน้าเอาฝ่ายเจ้าสาวมาอ่ะ โอเคครับ ขอบคุณครับที่ได้มางานเจ้าสาวลูกเพชรขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ฝ่ายเจ้าบ่าว เรียบร้อยเอาตรงนี้เอามาเอาฝ่ายเจ้าสาวมั่ง ฝ่ายเจ้าสาวคนนี้เขาว่าเป็นโฆษกเก่า
ขอบคุณนะคะที่มาค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ อย่าน้อยหน้านะ เอาสู้เขาไหมล่ะสักนิดนะ ไม่บายยังไม่บายเลย เอาแม่เอาหน่อย
ขอบคุณนะคะที่มาในงานลูกสาวชายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ตอนนี้ให้ทางฝ่ายแม่เจ้าบ่าวพ่อเจ้าบ่าวไปพักผ่อนก่อน ตอนนี้ก็เหลือคู่นะ ตอนนี้ก็ทาง อะไรเอาอย่างนี้ ก่อนที่จะเจอกัน ไปเจอกันที่ไหน ไปเจอกันที่ไหนเอาบอกเขาไปเลยเจอกันที่ไหนเจ้าสาวยังไงบอก
สมัยเรียนครับ
สมัยเรียนเขามาจีบเรายังไง เขามาจีบเรายังไงซื้อทุกที่ดอกกี่เม็ด
เอาเบอร์มาจากเพื่อนค่ะ
อ๋อเอาเบอร์มาจากเพื่อนไม่ได้ดูหน้าดูตากันหรอกกูได้เบอร์กูโทรแล้วกูไม่สนใจแล้วมึงเอ้ย ทีแรกหุ่นอย่างนี้นะ โอ้โหเนี่ยเขารักจริงบ้างไม่ได้คนอ้วนนะแต่แล้วคุณเจ้าเนื้อ อ่ะ ตอนนี้กล่าวขอบคุณบรรดาแขกผู้มีเกียรติอ่ะกล่าวขอบคุณเลย
ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ ถ้ามีสิ่งใดตกพลาด ตกบกพร่องขออภัยไว้ด้วยนะครับ
ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ญาติๆ และแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะคะ ที่มาในงานมงคลสมรสในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะใครอยากฟังเจ้าบ่าวเจ้าสาวร้องเพลงเสียงตบมือเลยครับ เจ้าสาว
ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ ให้มืออาชีพก่อนดีกว่าครับ
อ่ะมาหน้าเลยมาหน้าเลยต้มยำข้างหน้าระวังดอกไม้ด้วยเรื่องต้มยำก็ หัวไม่มามาเถอะ อ่ะมาเลยครับอยู่ด้านหน้าเลย ไม่เป็นไรคนที่มีแฟนแล้วก็รับได้ไม่เป็นไรครับแต่งรอบสองไม่เป็นไร หัวไม่ได้มาด้วย
เพื่อนเพื่อนเทคนิคนะคะ เพื่อนเพื่อนที่โรงแรมด้วยนะคะ
อ่ะนับ 1 2 3เอ้ย ไม่หลุดไม่หลุดเอามา1 2เอายัง เอายัง 3เอาเลยเว้ยไม่เอาเลยเว้ยแต่งพร้อมกันไอ้นี่มาตบแล้ว เอาเจ้าที่ดูแลนะครับมีการตบกันหน้าเวทีนะครับ เอาลูกมาเลยไปแบ่งคนละครึ่งช่อครับแต่งพร้อมกัน นะครับกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวและแขกครับต่อ ตอนนี้ก็
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจขึ้นเพลงบรรเลงลงไป ปลุกเช้า ขึ้นมาใหม่ หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนบนฟ้าของเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ